ยันเสือคู่เป็นมหายันมีพระพุทธคุณด้านมหาอำนาจควา,ามคงกระพันชาตีและวาจาดูมีอำนาจเป็นที่เกงอก,อกเกงใจของคนอื่นศัตรูพ่ายแพ้แค้วคาดมีอำนาจอัคระเสริมบารมีด้านการค้าขายเรียกทรัพย์การเงินการงานมีโชคลาภเมตตามหาเสน่ดีนักแรพระคาถาบุกยันเสือคู่ นะโมตัสสะะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพยัคฆพยัคโคสูญญาลพติอิติหึมหำหึมหำทุติยมปิพยัคฆพยัคโคสูญญาลพติอิติหึมหำหึมหำตติยมปิพยัคขาพยาพัคโค สูนยาราปฏิอิติหึมหำหึมหำ